สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้านนี้ช่างเลือก by Saint-Gobain ที่ช่างเลือกร้านนี้เพราะร้านนี้ช่างเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆมานำเสนอค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มเกษมการค้าสาขาภูเก็ตนะคะ เป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะคะ ที่จำหน่ายแบรนด์ Gyproc นะคะ ก็แอบเห็นว่ามีหลายระบบ solution มากมายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกกัน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับผู้จัดการร้านกันนะคะ ให้เขาแนะนำนิดนึงว่าที่นี่นะคะ มีจำหน่ายครบวงจรขนาดไหนค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดการนะคะ ร้านกลุ่มเกษมการค้าสาขาภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนพี่ทิพย์แนะนำตัวนะคะ ให้คุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ชื่อพันประพรโพโพนค่ะ เป็น ชื่อเล่นพี่ทิพย์นะคะ เป็นตำแหน่งผู้จัดการสาขาของที่นี่ค่ะ
ค่ะก็ร้านกลุ่มเกษมสาขาภูเก็ตเนี่ยเปิดมานานแล้วหรือยังคะ
เปิดมาประมาณ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จำหน่าย Gyproc มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ จำหน่ายยิปรอคมาตั้งแต่เปิดเลยค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วยนะคะ มีกระจกอลูมิเนียมแล้วก็อุปกรณ์ค่ะ
ที่ร้านเนี่ยค่ะกลุ่มลูกค้าจะเป็นประเภทไหนบ้างล่ะคะ
กลุ่มลูกค้าที่ร้านก็ส่วนมากก็จะมีแบบพวกช่างร้านค้าส่งแล้วก็งานโครงการค่ะ
อืมก็ที่นี่ก็คือจำหน่าย Gyproc ก็คือทุกอย่างเลยไหมคะ
ค่ะ จำหน่ายทุกอย่างเลยค่ะ โครงโครง เอส แอล สี่สิบ เอ็ม แอล ห้าสิบ ยิปซัมแผ่น เก้า มิล สิบสอง มิล ทนชื้น ฟอยล์ แล้วก็เทอร์เมอร์ไลน์ คือทุกอย่างของยิปรอคเรามีพร้อมสำหรับลูกค้าค่ะ
พี่ทิพย์คิดว่าลูกค้าเนี่ยที่เขามาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ร้านนี้ค่ะข้อดีของร้านของเราคืออะไรอะคะ
ก็ทางร้านนะคะก็คือเน้นการบริการเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะ แล้วก็การให้ข้อมูลของอาทางทางบริษัทให้ข้อมูลกับกลุ่มลูกค้าเนี่ยลูกค้าถามมาเราก็ตอบให้ให้ข้อมูลแบบรวดเร็วค่ะ
อืมค่ะ
ลูกค้าก็รู้สึกประทับใจในสิ่งที่ เราให้ข้อมูลลูกค้าค่ะ
อืมก็เราก็รวมถึงคุณภาพของสินค้าต่างๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็สินค้าที่เราขายเราก็ขายในตัวของสินค้าที่มีคุณภาพเช่นยิปรอค
ค่ะ
อ่าแล้วก็กระจกเราก็เป็นตัวแทนของ อาร์ ซี ค่ะแล้วก็อลูมิเนียมเราก็มีตัวของผลิตภัณฑ์ของชุดยูโรโปรไฟล์เข้ามาด้วยค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่ามาที่นี่นี่ก็คือครบจบเลย
ได้ ได้ครบจบบ้านหนึ่งหลังเลยค่ะ ถ้าในบ้านหนึ่งหลังถ้าเราเข้ามาดูในส่วนของ solution ที่เรามีนะคะ เราก็มีในครบของห้องนอน ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำ home theater ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในเรื่องของระบบทั้งหมดในบ้านหนึ่งหลัง ก็มาจบที่เราเลยค่ะ
ก็ก่อนจากกันไปนะคะอยากให้พี่ทิพย์เนี่ยช่วยฝากร้านนิดนึงนะคะสำหรับพี่ช่างนะคะที่จะอยากเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านค่ะ
เชิญชวนลูกค้าช่างละค้าปลีกค้าส่งเข้ามาที่ร้านเรากลุ่มเกษมสาขาภูเก็ตจะได้ครบทุกอย่างตามที่ลูกค้าตั้งใจเลยค่ะ ทั้งกระจกอลูมิเนียมยิปซัมโครงซีไลน์ครบทุกอย่างเลยค่ะ ก็ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเทพกระษัตรีนะคะ ใกล้กับโรงพยาบาลมิชชั่นค่ะ ไอ ดี ไลน์นะคะ เค จี ที พี เค หนึ่ง ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ ค่ะ
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ